ปู
เฮ้ยนางอ้อยนั่งเฮ็ดหยังอยู่ผู้เดียวเนาะ เฮ้ย
ปูทะเลสดๆโอ้ยจะมันยายอ้อยมักแห้ง
สงสัยกินส้มตำแน่นี่กินปลาแดกตำดังตุง <laughs> ว้ายสีส้มแขวอยู่พอดีว้ายขอกินจักหน่อย <laughs> โอ้เฮ็ดหยังอยู่นั่ง
ขึ้นมาพ่อใหญ่ขึ้นมา
โอ้เดี๋ยวพ่อใหญ่ขึ้นไป
มาขึ้นมาแล้ว
ขึ้นวังนี้เนาะ
มาตำหุงตำหุงตำทะเลพ่อใหญ่เอ้ยขึ้นมาโลด
โอ้เฮ็ดเฮือนหยังน้อนี่เนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฒ่ามากแก่มากอะโอ้ย
มานั่งโอ้ยไปจังไดมาจังไดเนาะจังไดมาเล่นน้ำนางเนาะ
อารมณ์สุนทรีอย่างละนะ
บ่
<laughs> คือได้ส้มตำอู้ทะเล
ทะเลปูโตบักใหญ่ๆกุ้งโตใหญ่ๆเลยพ่อใหญ่โอ้ย
ถามบักใหญ่มานั่งกินผู้เดียวแซ่บอยู่บ่ล่ะ
โอ้ย พ่อใหญ่มานั่งกินน้ำกันแม่น
โอ้เดี๋ยวพ่อใหญ่ถามก่อนนะ
จ้าจ้า
เฮ็ดเฮือนอีหยังก่อนนี่นะพ่อใหญ่อยากฮู้
โอ้ยพ่อใหญ่เอ้ย <laughs> เบาคือเบาเนาะนางก็เรียนเชิญล่วงหน้าเด้อจ้าเด้ออันนางสิแต่งงานปีใหม่นี่เฮือนหอ
ว่า
จ้า
ว่าสิแต่งใหม่
แม่น
เราบักทิศผู้เก่าแหละนะ
บักทิศผู้เก่าโอ้ยอย่าไปถามหาพ่อใหญ่เอ้ยมันเฒ่า มันเฒ่านางบ่มักผัวเฒ่า
ว่า
เฮ็ดหยังก็บ่ได้เอามาหยังคนเฒ่า
เป็นหยังไปเอามันแต่ที่แรกล่ะ
จักจังว่าหลงกลจังไดบ่พ่อใหญ่เอ้ย
แสดงว่าตอนนั้นรอแห้งเด้เนาะ
เนาะรอดอกเอาซื่อๆที่ตน เอากิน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 
พอดีก็กำลังสมแขวพอดี
กินพ่อใหญ่นี่ปูปู
พ่อใหญ่ยางมากินปลาร้าตำดังตึง
กินกินกินอยากแห้งพ่อใหญ่กินกิน
มึงไงนะ
อุ้ยอุ้ยนั่งปวดขาปวดเด้อฮะเส้นมันเป็นอหย่างบุ
เป็นหยัง มันเฒ่าแล้วล่ะนะ
บ่นางบ่ได้เฒ่าเด้ มาสร้างเป็นแท้ เอากินกินพ่อใหญ่กินนี่นี่อันปูนี่ นางก็ซื้อมาคักคือได้มันสดสด
ตอนไงเนาะ
แซ่บกินกินกินบ่ต้องเกรงใจ กินเลยพ่อใหญ่เอ้ยบ่ต้องเกรงใจนั่งมันหอยกันมีเนี่ย
นั่ง
พ่อใหญ่นี่
พอดีพ่อใหญ่คือสิบ่ได้กินน้ำแล้วล่ะ
เป็นยังพ่อใหญ่
มันฮอดเวลามันพ่อใหญ่ก็ลืมข้าวว่ามีธุระด่วนต้องเข้าบ้านเข้าซองไปแล้วอีเฒ่าอยู่เฮือนทาเฮ็ดแนวกิน
บ่
พ่อใหญ่ก็สิได้เข้าไปเฮ็ดแนวกินสู้เขากิน อันนั้นก็บ่มีหยังเลยถ้าฝากท้องฝากไข่แต่น้ำพ่อใหญ่
คือกันเนาะพ่อใหญ่เนาะไปเอามันโลดค่ะมันอันปลา
เอา ไปเว้าก็เว้าพ่อใหญ่ก็อยากปาอันแม่ใหญ่อยู่เฮือนนางกับปาแล้วบ่พิจารณาพ่อใหญ่ไว้จักหน่อยบ่
บ่ นางบ่คิดเลยนางบ่เอานางบ่มาคนเฒ่าก็ยังมานางบ่มาคนเฒ่า
ทำไมอ่ะ
เว้ย
เฒ่าแห้งปานนั้นบ่
เฒ่าข้ากับตัวหัวงอกเต็มนึง
วิ
ไปกันเฝ้าเมื่อกับเฝ้าไปพ่อใหญ่เอ้ยขันบ่กินน้ำกันนั่น
ไปจันเมื่อได้นั่ง
จ้ามือจะมากินน้ำกันนั่นขันบ่กินนี่
บ่คือสิบ่อยากดอกแล้วเศร้าอยากแล้ว
บ่
ไป
ไปไปไปหั่น